มีเป็ดเนี่ยฮะมันแตกฝูง ลอยไปกลางแม่น้ำเขาจับกันวุ่นเลยนะ
ครับ
<laughs> จับเป็ดในแม่น้ำเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะเป็ดกับน้ำเนี่ยมันของคู่กันว่าอย่างนั้น
อ่า
เอาดูนะครับภาพนี้
ไปลูกเข้าฝูงไปครับ ไปลูกไป ไปเลยไปเลยเข้าฝูงเข้าฝูงเข้าฝูง เข้าฝูง ไปกลับบ้านไปกลับหลุมดินไป
คือถ้าจะดูแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม
เพราะว่าเป็ดกับน้ำเนี่ยนะครับมันเป็นของคู่กัน
อืม
มันไปตรงไหนมันก็ไม่จมน้ำดอกเป็ดเนี่ยแต่ว่าถ้ามันเขาบอกอาการแบบนี้มันหลงฝูงมา
หลงฝูงมา
ใช่ใช่ใช่หมายความว่าเป็ดเนี่ยไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันมันก็ลอยตามน้ำไป
นอกจากเซ็งเป็ดยังงงเป็ดอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นี่นะฮะเขาบอกว่าอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะอยู่ที่เทศบาลตำบลหลักเมืองเนี่ยนะครับมีเรือลำนี้นะครับบีบแตรปิ๊ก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 อยู่ตลอดเวลาเพื่อจะไล่ต้อนเป็ดเนี่ยเขาบอกว่าจำนวนเป็ดก็เป็นร้อยตัวเนี่ยหลงฝูงแตกฝูงมาไปลอยอยู่ในแม่น้ำแม่กลองเนี่ยท่ามกลางสายน้ำที่เชี่ยวว่าอย่างนั้นเถอะนี่ในภาพก็พยายามจะมีการบีบแตรเรือมีการปรบมือตะโกนไล่ให้เป็ดนี่เข้าฝั่ง <laughs> เนี่ยนะฮะทีนี้อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะเป็ดกับน้ำเนี่ยแหมถ้าพูดไปมันก็ชอบไงนี่มันก็ไหลไปเนี่ยมีบางตัวเนี่ยก็ไล่ตามคือความต้องการของคนเนี่ยอยากจะให้ขึ้นฝั่ง
อืม
อยากจะให้ขึ้นฝั่งเนี่ยนะครับก็จะมีเอาตะข่ายเนี่ยมาไล่เปิดทางให้นี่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 จุดนี้จุดนี้มันก็เข้าไปบนฝั่งว่าอย่างนั้นเถอะนี่นะครับทีนี้นายสินาถรุ่งจรูญเนี่ยนายกเทศมนตรีตำบลหลักเมืองบอกว่าเบื้องต้นคาดว่าฝูงเป็ดดังกล่าวเนี่ยน่าจะพากันลงไปหากินในแม่น้ำแต่ช่วงนี้น้ำมันไหลแรงทำให้เป็ดเนี่ยลอยออกไปเป็นหลายๆกลุ่มว่าอย่างนั้นเถอะมันแตกฝูงไปอยู่ฝั่งนี้บ้างอยู่ฝั่งกันโน้นบ้างนะครับก็เลยประสานเนี่ยรถแล้วก็ไม่ใช่รถเรือนะฮะมาระดมในต้อนเป็ดเพื่อไม่ให้กระจายไปที่อื่นแล้วก็ประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็เจ้าที่เนี่ยช่วยตามหาเจ้าของหน่อยอ้าวนะครับเจ้าของเป็ดเนี่ยใครเป็นเจ้าของก็ไปแสดงตัวหาเขาหน่อย
อืมครับ
เอออ้าวนี่เป็ด
เซ็งเป็ดไหม
ก็คนน่ะเซ็งเป็ดเป็ดไม่รู้เรื่อง
เออคนเซ็งเป็ดส่วนเป็ดเนี่ยก็เซ็งคนเหมือนกัน เป็ดก็เซ็งคนเหมือนกันใช่ไหม